เราเห็นหลายคนรีวิวแล้วเขาบอกว่ามันเหนียวหอมมาก หอมจริง เอาประมาณนี้พอน่าจะครบนะ ที่เทออกมาน่าจะครบ บอกเลยว่ากัดฟันแตกอะสวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วครับ กับรายการที่มีชื่อว่ารีวิวคนสุดท้ายครับ วันนี้เรียกได้ว่าทนกระแสไม่ไหวนะครับ เราก็เลยจะต้องมารีวิวเจ้าสิ่งนี้กันนะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะรีวิวกันไปแล้วนะครับ แต่ตามคอนเซปต์รายการเราเลยครับรีวิวคนสุดท้ายครับ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิว ผักกรอบ จะเป็นไง ไปดูกันเลย นี่นะครับผมจะเป็นผักจากประเทศจีนนะครับ ถุงนี้มีปริมาณอยู่ที่ 250 กรัมนะครับ ได้มาในราคาประมาณเกือบ 90 บาทนะ ก็แพงอยู่อะเราเห็นหลายคนรีวิวแล้วเขาบอกว่ามันเหนียว <laughs> เหนียวหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแกะกินกันเลยนะฮะ โอ้ มีซิปล็อกเกอร์ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในจะเป็นไง มาไปแกะกันเลย มาครับผมเรามาแกะซองกันเลยครับ นี่ ฉีกง่ายมากลอง ฉีกตรงนี้เลย ได้ออกมาแล้วนะครับ โอ้ โอ้โห ให้ดู ให้ดู อือหือ หอมมาก หอมจริง แล้วข้างในก็กินเหมือนขนมเลยนะ ขนมทั่วไปเลย โอ้โห เหมือนเลใช่ เหมือนเลเลย มาเดี๋ยวเราจะเทให้ทุกคนดูกันนะครับ มาครับ นี่ มันไม่ชามันต้องไหวมา เอาประมาณนี้พอ น่าจะครบนะที่เทออกมาน่าจะครบ ดูแล้วน่าจะโหหลากหลายอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่ผักนะ น่าจะมีผลไม้ด้วยนะครับ เรามาดูกัน อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นแครอทไหม ไม่รู้ ดูไม่ออกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขนุน ดูเลย ใช่ด้วย อันนี้เขาเรียกว่า radish นะครับ นี่ก็กระเจี๊ยบ นี่กระเจี๊ยบ โอ้ หลายอย่าง เยอะมากมาย เยอะแยะมากมาย คือมันก็เขียนบอกไว้นะครับ ลองอ่านกันดูนะ อ่านภาษาจีนออกก็อ่านกันดูครับ อ่านไม่ออกเดี๋ยวเรามาทดลองกินเลยนะครับ เอาเลยไหมไป เรามาลองกันที่ radish กันก่อนเลยนะ เนี่ย ดูน่ากินนะ กรอบ
อันนี้เดือนอะไร สิงหา
กรอบมาก อันนี้น่าจะบีทรูท
โอ้อีก2 วันโดนแบนแล้ว อีก2 วันบอท
สุดยอดมาก ขนุน
พี่อีก2 วันบอทตอนนี้โดนแบนแล้ว ต้องหาบอทมาใส่
โอ้โห กล้วยครับ กล้วย น่าจะกล้วยหอม โอ้
ไอ
แข็งโป๊กเลยแต่ละอย่าง อันนี้เห็ดหอม มีมาชิ้นเดียว แล้วก็นี่เลยทีเด็ด เขาทำยังไงให้มันกรอบขนาดนี้เนี่ย แห้งอ่ะ โอ้โห อ๋อ อ๋อ คอแข็งบอกเลยว่ากัดฟันแตกอ่ะ <laughs> ก็สรุปว่าเจ้าผักกรอบอันนี้เนาะยังกรอบอยู่นะคือส่งมาวันเดียวจากประเทศไทยนั่นแหละก็ยังกรอบอยู่นะคือบางเจ้าเราเห็นบางเจ้าจากรีวิวก็จะแบบเหนียวบ้างละหืนบ้างละแต่นี่คือ ได้อยู่อ่ะกินได้ สดใหม่ถ้าจะดูน่าจะยังไม่หมดอายุด้วยนะครับเป็นผักอบแห้งด้วยก็โอ้โห ดีต่อสุขภาพนะครับแต่ไม่ดีต่อสุขภาพฟันนะฮะโคตรแข็งนะครับแข็งโป๊กวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมถ้าใครอยากจะลองกินก็ลองไปสั่งได้ใน Shopee Lazada นะครับเหมือนเดิมแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับจะได้คบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับมีแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ